สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนนะคะ เจอกันอีกครั้งนะคะ กับคุณครูนงเยาว์ทองขาว และในวันนี้เรามารู้จักมาตรากงกันนะคะ มาตรากงหรือแม่กง คือคำที่มีงองูเป็นตัวสะกด เช่น สูง ทาง นั่ง พะรุงพะรัง หนังสือ แมลง ผึ้ง กวาง กุ้ง กะละมัง แตงโม กระถาง ช้าง ปิงปอง นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าคำเหล่านี้คือคำที่มีงองูเป็นตัวสะกดทั้งสิ้นนะคะ และการบ้านในวันนี้ คุณครูจะให้นักเรียนเลือกคำศัพท์มาตรากงจากที่คุณครูเสนอไปแล้วนั้น มาเขียนแต่งประโยคคนละ5คำนะคะ ลงในกระดาษ A4 แล้วจากนั้นถ่ายรูปส่งมาให้กับคุณครูนะคะ อย่างเช่น พะรุงพะรัง ฉันเห็นคุณแม่ถือของพะรุงพะรัง แตงโม ฉันชอบกินแตงโม กระถาง คุณพ่อกำลังปลูกต้นไม้ในกระถาง นี้เป็นต้นนะคะ อย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้กับคุณครูนะคะ สำหรับการเรียนรู้วิชาภาษาไทยในวันนี้ คุณครูก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ